Messenger ไม่เด้ง แชทเฮดไม่เด้ง เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง มาดูคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้เราจะมาสอนทุกคนแก้ปัญหา Messenger ของเราไม่เด้ง หรือว่าไม่แจ้งเตือนนั่นเอง ซึ่งวิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลย อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Messenger ของเรา พอเราเข้ามานะคะ ให้ไปที่มุมบนค่ะ ซ้ายมือจะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ แตะเข้าไป จากนั้นค่ะ ให้เราค่อยๆเลื่อน อ่า เลื่อนปั๊บ และจะเห็นคำว่า ฟองคำพูด จะเห็นคำว่า ฟองคำพูด ให้เรากดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามานะคะ ให้ทุกคนเปิดตามน้ำได้เลยก็คือ การสนทนาทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิล ให้ทุกคนเปิดตามน้ำนะคะเนี่ย การสนทนาทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิล โอเค ถ้าทุกคนเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดออกได้เลย จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปที่คำว่าการแจ้งเตือนและเสียง ให้มาที่คำว่าการแจ้งเตือนและเสียง อ่ะ กดเข้าไป จากนั้นนะคะ จากที่เราเปิดอยู่เนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ลองปิดก่อน อ่ะ ลองปิด จนกว่า ปั๊บ ตกลง อ่ะ แล้วก็เปิดค่ะ โอเคนะคะ หากมันยังไม่เด้งอีก อ้าว ทำแล้วทำไมไม่เด้ง มีวิธีแก้อีกค่ะ ก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ อ่ะ กดเข้าไปการตั้งค่า ไปที่แอปพลิเคชันค่ะ ปั๊บ อืม เราหาแอปของ Messenger นะคะ ท่านผู้ชม มาที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ไปหาแอป Messenger กัน Messenger อยู่ไหน โอเค จากนั้นแตะเข้าไป แล้วก็กดไปที่คำว่าการแจ้งเตือน กดไปที่คำว่าการแจ้งเตือน ปั๊บ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็อนุญาตการแจ้งเตือนอยู่เนาะ ให้ทุกคนเปิดตามน้ำนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เปิดนะคะ เปิดหมดเลยนะ เนี่ย แบบนี้เนี่ย เปิดเลยนะ อืม ถ้าเปิดไปแล้วแต่มันยังไม่ได้อีก ก็ปิดแล้วเปิดใหม่ค่ะ บริเวณนี้ปิดแล้วเปิดใหม่ แบบนี้ แล้วก็กดเปิด โอเค นี่นะคะ ทุกคนเป็นวิธีการที่จะทำให้แชทของเราเด้งค่ะ